เบิ่งพี่น้อง ไต่ใบตอง
ป๊าด
อุ้ย เบิ่งหอย หอย หอยเพิ่นนอนกอดกันอยู่นี่ ป๊าด
นี่ ตามมาใกล้ๆ ยาย
โอ้ย
ตามมาใกล้ๆ
พี่ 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 อ่อนแท้อีพี่น้อง
เอ้ย บ่อยากสู้เด้อแนว
โอ้ย ดีใส่หน้า ตุ๊บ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  โอ้ย จะมาขาแกเนาะ โอ้ โอ้ ดื้อแท้เนาะ ดื้อคักดื้อแน่แท้ โอ้ย บวกนี่พี่น้องเอ้ย ถอนลงมาพุ่น จากน้ำบ่แม่นน้อยๆ ลงมาอยู่นี่ ย่างรอหาจังหวะเพื่อสิพ้อ พ้อก็คุ้มพี่น้อง บวกนี่ โอ้ย นั่น นั่น โอ้ย เบิ่งเพิ่นไปที่อยู่พุ่น นั่น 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 เพิ่นเข้าไปที่หั่นเห็นบ่ นี่ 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 เบิ่ง เบิ่ง ป๊าด เบิ่งพี่น้อง ป๊าด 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 พุ้น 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 หัวเพิ่นเหน็บอยู่พุ้น โอ้ย โอ้ย ตัวใหญ่เนาะ บวกนี่เนาะ
ยายมา บุ้ย พี่
เบิ่ง
เบิ่ง เพิ่นบื้นออกจากบวก
น้ำขอนแล้วบื้นออกจากบวก
โอ้ย ตัวตายก็มี
แม่นบ่
พี่
ป๊าด น้ำขอนแล้วบื้นออกพี่น้อง เกือบตายตัวนี้
ตายบ่
บวก
นี่ตัวนี้ได้อยู่ นี่
ตายเลย
ป๊าด จะเพิ่นบื้นขึ้นมาหยังเนาะ
มันบื้นขึ้นมาหยังล่ะ แต่ว่ายังกินได้อยู่เลยนี่
ได้
ตายเบิดเลย จะได้จะบื้นขึ้นมาสิ
โอ้ย ปลาข่อ
เบิ่งดู ขอนบื้นเลยตอนนี้
เอาตัวใดก่อน
อ่ะ นี่ละ ก็มันบื้นขึ้นนี่ละ น้ำน้อย นี้ หาหม่อง
ฮอยตีนนกก็หลายเนาะ
โอ้ จะตีนนกจะตีนหยัง เอา เปิดเบิ่งก่อน พี่น้อง โอ้โห
เปิดเบิ่งก่อนยาย
น้ำก่อนพี่น้อง
ปลาข่อเพิ่นละบื้นแนวนี้เนาะ
ก่อนละบื้นเลย โอ้ย หลายอยู่ เบิ่งพี่น้อง ปลา ปลาอยู่ โอ้ย ปลาข่อ บวกนี่
นะ สาน้ำออกก่อนวะ
สาน้ำก่อน โอ้ยๆ
จับง่าย
ตายก็ตายเด้เนาะ บ่ได้มาเบิ่งง่าย เพิ่นสิมาตายเว้ย น้ำน้อยแล้วบื้นสิบื้นนี้ ตักออกก่อนเด้อพี่น้อง
โอ้ หลายอยู่ตัวนี้ ป๊าด หลายอยู่ โอ้ย
พลิกหม่อง โอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ป๊าด ปลาข่อนี่คือสิบื้นหนีเนาะ
แม่น ตักน้ำก่อนเด้อพี่น้อง สิจับได้ เห็นตัวปลาก่อนเด้อ
โอ้ย เบิ่งไกลๆ
เบิ่ง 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 นั่น เห็นแล้วบาด เห็นแล้ว เห็นแล้ว
บวกได้ก็เริ่มสิข่อนหมดแล้วเนาะยายเนาะ
แห้งแล้ว
ค่ะ น้ำเริ่มขาดหมดแล้วค่ะ
โอ้ย เบิ่งปลา เบิ่งปลา พี่น้อง โอ้ย โอ้ย ตักออกไปจับ จับง่ายเลยบัด ปลาเข็ง
หอยตีนนกก็หลาย
นกก็สิมาหากินแล้ว นี่เห็นบ่ โอ้ย เก่งบ่
เอานั่นก่อน
มีแต่ปลาคอปอก ถึงปลากระเดิดก็ดี โอ้ย มีทุกปลาเลยพี่น้องเอ้ย
นั่น เห็นบ่ เพิ่นบืนไป
เออ ไปอีกแล้วนาง ปลาดุกน้อย ไปคันใส่เอา ดูพี่น้อง ป๊าด แขนเอเล่ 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 นี่เข้าไปนะ นี่ ปลาดุกน้อยก็มี โอ้ย เบิ่งเพิ่น
ทิกหม่อง
ทิกหม่องเขา นี่ ปวดปลาเข็งวันนี้เขาไปอยู่ ตก
ไปแล้วยาย ปลาคอตัวนั้น
โอ้ น้ำบกนี้เลยบ่
ปลาคอตายเมิด โหด
น้ำบกพื้นนี้
ไปแล้วยาย
จับไปเบิด ไป นอน เพิ่นคือไปนอนในหมวกบวก นี่ปลาเข็งแมวใหญ่ เพิ่นพี่น้อง เทกหม่อง จับเอาให้หมดเลย เสียดาย แขนเลยพี่น้องเอ้ย
นี่เอา คอตัวนี้ มับ
มา อืด
มับ ไป
เร็วค่ะ
จ่องอยู่
คุณว่าเขาสิจับ
เบิ่งปลาซิวหน่อย เต้นดองแดงดองแดงอยู่
ตัวน้อย ปลาซิวประมาณหน่อย หวังนี่มันพี่น้องนี่หลายเติบเลย เป็นมามีบ่
ปลาซิวหน่อย
นะ ปลาคอปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกหน่อย ใส่ละตัวคนไปบ่คะ
พูน หอดไก่ล่ะ
เก่งแท้
นำมาเอา
เก่งแท้เบิ่งพี่น้อง มันก็ยังมาเก่งแท้ ก็ได้เนาะ
เบิดละปะ
น้องน้อยพี่น้อง นาน โอ้ อยู่สาม
นี่เห็นบ่ เห็นแต่หัวนี่
เห็นแต่หัว ปลาซิวเต้นเป็นเต้นๆ เลย ว้า <laughs> อย่าเร็วดิ นี่
ปลาข่อ
นี่บ่บวง
อู้ ปลาซิวน้อยก็มีตัวนี้
แม่น นี่ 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 ปลากระเดิด
บอกแบก บอกแบก
เดิดก็ดี
เขาห้อยตีน คือสิเบิดแล้วล่ะ
เบิดแล้ว แขนจำนี่ละ หลายอยู่เด้อ นี่จำนี่หลายเติบอยู่เด้อนี่ บัวนะ
ไป ต่อ โอ้ย นาน
ยังเหลืออยู่
ปลาเข็ง
หมุนสิต้ม หมุนต้มอยู่
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งจ้ะ
เดี๋ยว โอ้ย ปอกปอก
มาขอนอยู่นี่เนาะ
แม่น เบิดมาอยู่นี่ สาว
สาวก่อนยาย นี่หม่องนี้ก็สิมีเลยนี่
แม่น หมุนอยู่พุ่นแหละ
ขึ้นมาแต่ยังเทิงพุ่นก็บ่จักเนาะ คลานลงมา มาลงบ่วงนี่ โอ้ย ปลาข่อปอก มีแต่ปลาข่อปอก คำพ่อนี่ย่างมาเพิ่นตายเนาะ เพิ่นบืนไปตายแหม นี่เต็มเลย เดี๋ยวยายสาวน้ำออกก่อนนะ
เกิดเห็นบ่ น่ะ น่ะ โอ้ย หลายตัวอยู่เด้อนี่
มาจับเลยยาย นี่ นี่ นอนอยู่
แต่ว่า
บืนขึ้นมา
ทำมันก่อน สิเบิ่งผีบ่
ลองนี่นี่เลย
นี่ เข็ง
อุ๊ย ปลาดุก ปลาดุก
ปลาดุก นอนปั๊บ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 
เอื้อนหาหม่องลงเนาะ
แม่น
ปลาเข็ง เห็นแต่หัว ปลาดุกบ่
คอน้อย คอปอก ปลาเข็งเห็นแต่หัว
น่ะ เห็นแต่หางปลาหยัง
ใช่ล่ะ
สิปลาเข็ง
เข็ง นี่บ่ มันเนาะพี่บ่ โอ้ นี่ปลาคอปอกตัวหนึ่ง
ใส่
อีกสอง เห็นหางบ่
เน็บเฟือง
นี่ นี่ นี่เฟือง นี่ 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 ตัวหนึ่ง
ลุดลิดลุดลิดลุดลิดอยู่
สิหมุนไปเทิงพู้นแหล้ว เดี๋ยวเพิ่น มีบ่
ปลาดุก
เนี่ย ดุกน้อยตัวหนึ่ง น่ะ
ปลาดุกหลายตัว
คอ คอ
คอบ่
คอน้อย
แต่ปลาดุก
เข็ง นี่บ่
นี่ยาย โอ้ย นี่
เดี๋ยว น้ำออกก่อน น่ะ เห็นปลาดุกตัวหนึ่ง เอาปลาคอก่อน เห็นมันนอนอยู่อันเทิงโคกๆ เพิ่นมักเลี้ยงอยู่จั่งซี้เด้อปลาดุก บ่ปลาคอน้อย นี่ไปไสละปลาดุกตัวหนึ่ง ดอดๆๆๆ อยู่ไปไสละ
นี่ไปนำน้ำแล้ว โอ้ย เอียน
เอียนเนาะ บ่เห็น โอ้ โอ้ นี่แม่นหยังล่ะ
ดุกแล้วนะ
แม่นเพิ่นแล้วบ่ เออ แม่น ดุกน้อย ตัวนั้นล่ะ หมุนดิ หมุนต้มย่างดีเลย หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว
มาเบิ่งบ่วงนี่จ้ะ บ่อนอยู่เนาะยายเนาะ
จ้ะ เดี๋ยว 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 โอ้ นี่ปลาตะหักเอามา จับมา
ตัวนี้ บวกขอนเอเล่
ล้างมา
ตัวนี้ยายจับมาเอาหันเนาะ
จ้ะ
นี่มาเบิ่งบ่วงนี่
ต้นนี่พี่น้อง
โอ้ย ดี ติ่งอยู่เด้ล่ะ
ติ่ง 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 มีหอยพร้อม
บักหอยก็มีบ่
แม่น หอยนอนกอดกันอยู่
โอ้ย ปลาขอตายตัวหนึ่งค่ะ
ใช่ล่ะ
นั่นใต้ข้างโขง แม่นยายเหยียบ
โอ้ ผีเพิ่นมาตายอยู่ ตายแต่มื้อใดบุญหลายมื้อละ ดินคานขึ้นมาตาย
คานไปเรื่อยแล้ว
น้ำคอนกันนี้ก็ขอหน่อย
เอาลองเบิ่ง น้อยมีหลายส่ำใดมัน แต่แดดได้ล่ะ แดดส่อง
โอ้โห มีอยู่เด้อ
โอ้
มีอยู่เด้อนี่ โอ้โห
โอ้
โอ้ อ่ะ อ่ะ
โอ้ ถอยก่อนสั่น ถอยก่อนปลาเข็ง บ่สู้ บ่สู้ปลาเข็ง
โอ้ โอ้ ดื้อค่ะ
โอ้ย มันก็มาอยู่จังซี่เนาะ เป็นอ่าวลงเนาะ คานลงมา
ลงมาเรื่อย ลงมาเรื่อย พุ่นเรื่อย พี่น้องเนี่ย เหลือสุดท้ายว่ะ
เหลือสุดท้าย คือสิคาน
ไปเรื่อยๆ เพื่อสิพ้อแต่ละบวก โอ้ย ย่างขึ้นมาพุ่นละพี่น้อง
เลาะไปเรื่อยจ้ะ
เลาะไปเรื่อย
พ้อหม่องเก่าเพิ่นแหน่ พ้อหม่องใหม่แหน่
ได้น้ำหลายแฮงหลายก็บ่ได้
ยายไปขันเอาน้ำเฟืองแหน่เนาะ อู้ ปลาข่อมีอยู่ตัวนี้
โอ้ย แม่ปลาข่อ แต่บ่มี
ปลา ปลาเข็งตัวใหญ่
มันตาย อ่ะ ตัวตายก็มี โอ้ ตัวใหญ่อยู่เลยนี่ โอ้ย
เบิ่งแต่หนูมาอยู่ใกล้ๆ เป็นหยัง
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง
หนูบ่สู้
บ่เห็นบ่วงนี่ เอาน้ำแข็งๆ ให้พี่น้องเบิ่ง ขอนแล้ว ขอนๆ เลยบ่ะ
ขอน เอาขันตักเอาก็ได้ ขันซาวเอาเลย
เบิ่งทีละ มา มา เข้ามาเบิ่งใกล้ๆ ล่ะ
บังแดดก่อน
เบิ่งพี่น้อง ไต่ใบตอง อุ้ย เบิ่งหอย หอย หอยเพิ่นนอนกอดกันอยู่นี่
นี่ ตามมาใกล้ๆ ยาย
<laughs>
ตามมาใกล้ๆ
โอ้ย พี่ๆๆ อ่อนแท้อีหลีพี่น้อง
เอ้ย บ่อยากสู้เด้อเนี่ย
โอ้โห ดีใส่ดาบตุ๊บๆๆ โอ้ย จะมาขาแกเนาะ โอ้ ดื้อแท้เนาะ ดื้อคักดื้อแน่แท้ โอ้ย บวกนี่พี่น้องเอ้ย ถอดลงมาพุ่น อยากน้ำบ่แม่นน้อยๆ ลงมาอยู่นี่ ย่างรอหาจังหวะเพิ่นสิพ้อ พ้อก็คุ้มพี่น้อง บวกนี่ โอ้ย นั่น นั่น โอ้ย เบิ่งเพิ่นไปที่อยู่พุ่น นั่น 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 เพิ่นเข้าไปที่หั้นเห็นบ่ นี่ นี่ เบิ่ง เบิ่ง ป๊าด เบิ่งพี่น้อง ป๊าด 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 พุ้น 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 หัวเพิ่นเหน็บอยู่พุ้น โอ้ย โอ้ย ตัวใหญ่เนาะ บวกนี่เนาะ
โอ้ย แมงตับเต่าบ่แม่
แมงตับเต่า แมงตับเต่า นี่พี่น้อง แมงตับเต่า โอ้ย
ดินเพิ่นแข็งเนาะ แม่น แล้วแต่ดินคือกันเด้อ
นี่เด้อ นี่บ่ขอปองหน่อยเห็นบ่ มีทุกปลา
บางหน้าดินเพิ่น
โลม
โลม
แล้วแต่บวก เบิ่ง เบิ่งนี่ก็มาเยอะเนี่ย อี บวกก็โลม โลมเลยพี่น้อง นี่หอย
ไปเอา เอาไปปล่อย เดี๋ยวเขาสิตาย
โอ้ย
ไปบ่ได้
สาน้ำออก ปอก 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 หอย หอยขมก็มีพี่น้อง อัด มีทุกอย่าง ปลาซิว
ปลาซิวหน่อย
หม่องนี้มีบ่ หม่องสาน้ำก็หัน เออ น่ะ ปลาคอปอก น่า นี่
มันโตกับคานไปตายใจบุญ
คานนี่น่ะ หนีไปหาหม่องน้ำเลย ก็สิพอไป บ่ฮอดตายก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ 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 โอ้ย เจ้ามันเจ้า เจ้ามันเจ้าดิ้น
บ่เอานำเด้อแบบนี้
นี่ เขาก็เดินหน่อยก็ดี เบิดทุกปลา เอ้า วันนี้ได้หลายครับ มีครบปลาเลย เบิ่ง เบิ่งปลาน่ะ โพด
ไปบ่ได้
ไต่ใบตองพี่น้อง หมุนไต่ใบตอง นี่ นี่ หม่องนี้คักเนี่ย อืด เหน็บ นี่เพิ่นสิมาอยู่จั่งซี้เด้อจ้ะ ปลาเข็ง นี่ปลาข่อน
โอ้ เขาเป็นเหน็บเนาะ
นี่ นี่จั่งซี้ จิกหม่อง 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 นั่น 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 เห็นบ่ หม่องหนึ่งบ่ได้น้อยเด้ ปวด ปวด มีทุกปลา ปลาข่อน้อยกิน นี่ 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 เข็ง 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 แม่ใหญ่
ปลาข่อกับพื้นนี้
โอ้ย เข็งแม่ใหญ่
สิลงมาแต่หลอก
มาแต่เทิงพู้น ปลาข่อนอยู่นี่อีหลีเลยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นบวกน้อยๆเด้นี่ กำลังบกลงขอน
บวกใหญ่อยู่เด้อจ้ะ เบิ่งบริเวณเพิ่นเอา
ใหญ่ โอ้ย นี่ มาเบิ่งหมู
หือ
เอ้า
อีหยัง ปลาข่อ
เบิ่ง เบิ่ง ปลา ปลา ปลาข่อ ปลาข่อ นี่ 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 นี่
ปลาข่อน
เขาขวน ทิกหมอง ทิกหมอง โอ้ย จิแม่นนอเจ้าก็ได้
เอา เอา จับ
เอาผิดว่าถืกสองบ่ เบิ่ง
แม่นบ่
นี่ โอ้ สาม ปลาข่อสอง เข็งหนึ่ง นี่ดิ มองนี่ดิ ดิดดัด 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 นี่ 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 มันจักโตตัวนี้
ปลาเข็ง
เข็ง โอ้ นี่ปลาข่อตัวนี้
โอ้ย ปลาซิวหน่อย
ปลาซิวหน่อยก็มีพี่น้องเอ้ย นี่ ขวดจังซี่นะ แต่บวกหน่อยบวกหลายแล้ว บวกปลาซิวหลายหลาย บวกนี่คือสิแม่นปลาใหญ่ไปกินเบิด ปลาเข็ง
นกแล้ว ห้อยนกเต็ม
นกก็มาพ้อนก นกก็กิน ยกกินแล้วนก โอ้ย กะย้อน อยู่ใต้ใบตอง บ่มีใบตองปกไว้มันบ่ย่างตัว ต้องสะ
ดีแล้ว
ต้องสะ ปกไว้ก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้นหน่อยก่อน เดี๋ยวต้นปลาซิวหน่อย
ไป ไปล้างบ่
ไปล้าง ไปล้าง
พอแล้วเนาะ มื้อนี้ได้หลายแล้วจ้ะ
โอ้ย เบิ่งพี่น้อง นี่ ตัวนี้จับใหม่ ตัวนี้จับเก่า ตัวนี้จับมาแต่บวกพุ่น
ล้างไว้เนาะจ้ะ แม่น บ่ล้างเพิ่นก็
ล้างเพิ่นสิ บ่ล้างเพิ่นสิตายก่อน ล้างขังน้ำไว้
ปลาซิวก็มีจ้ะ ไปหมานปลาข่อบวกนั่นเนาะ
แม่น เอ้ย นี่ จับ จับ
ไปล้างกันจ้ะ มาโดนละมื้อนี้
โอ้ย ย่างไกล รอหาจนเมื่อยแล้วพี่น้อง ไป ไปล้างพุ่นละ
ล้างตาพุ่นละ
จ้า มื้อนี้มาหาปลาข่อนจ้ะ หมานอยู่พี่น้อง หมานหมานจ้า ของเล็กๆ น้อยๆ รวมกันก็ได้หลายอยู่เด้อจ้า นี่ แขนๆ จ้า อันนี้เฮาจับของเก่าเพิ่นจ้ะ
จับก็เอามาล้าง
ล้างไว้
ขังน้ำไว้เนาะ
ขังน้ำไว้ อย่าเพิ่นตายจ้า
ถ้าเอาแขนขี้ตมไว้มันก็
ตัวนี้ แขนอีหลี
แขนขี้ตมไว้เพิ่นก็สิตายเนาะยายเนาะ
จ้า
ค่ะ ก็เลยล้างไว้
บวก เฮาจับมาเรื่อยๆ จ้ะ บวกละเล็กละน้อย โอ้ ได้หลายอยู่เด้อจ้ะ มีตัวปลา ปลาเข็ง
หมาน ปลาเข็งแม่ใหญ่ดีเด้
จ้ะ มีปลาดุกปลาค่อเนาะ ปลาปอก มีใหญ่ๆ ปลาปอก
จ้ะ คลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตาม เป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเด้ในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ หาปลาข่อนคือเก่าล่ะจ้าช่วงนี้ ไป กลับเฮา เอาเทใส่ถังยาย
ใส่ตา
ใส่ตาบ่
เนี่ย อยากไปทับกันกับตา
โอ้ ก็สิฮอดบ้านเด้ล่ะ
เออ แป๊บเดียวย่างไปเรื่อยๆ เอาไป
ดีแต่บ่ฮ้อนเนาะ พัดลม พอย่างหาอยู่จ้ะ ก็บ่เมื่อยปานใด
ไป ใส่กันเลยอยู่บ่ กินน้ำกันเลย
ถือคนละข้างก็ได้ มันสิหนัก ไป